หนึ่งอะเพราะว่ากินข้าวแล้วแหมค่ะ เพราะงั้นก็ว่ากินข้าวแล้วไปเขาซื้อเลาแหน่ล่ะเลาอันนี้แม่ก็ซื้อแล้วก็มานี่เลาก็เป๊ะๆดอก
ตัวละยี่สิบอืม
อืม ตัวละยี่สิบบาท
เอ้าแล้วเสียบไม้มันต่างกันจั่งใด
อัน
มา
นี้ตัวนี้ไม่ครับ
ตัวน้อยละบางกว่ากันไหมลูกอะ มันคนละเกรด
อืม
มันมันคนละเนื้อเดะเห็นบ่ ลักษณะ
อืมอืมตัวนี้ก็
เออ เลาเสียบ มื้อนั้นข้อยว่าสิบอกอยู่หม้องคนตาย คนตายหลายอยู่นี่ งานตายก็คนซื้อดีเดะลูกว่า เขาเล่นไพ่เล่นหยังกันแหม
เรียนไปจะเรียนรู้ดี
ค่ะ แซ่บ อืม
เออไปดี
มันได้เงินง่าย พู้นล่ะ เติบมีทันได้ไหมไฟวูบวาบเดะเติบ <laughs> บ้านอยู่ในกันทรเลยบ่คะ
ครับ
อืม เจ้ายังคือเก่าเนาะ มียาดีหยังกินบ่เฒ่าวะ
นะมันปวดขาดิ
<laughs> ปวดแข้งปวดขาบ่
ปวดขาแล้ว
เนี่ยของฉันนี่เป็นข้อเข่าเสื่อมผลจากหนึ่ง มื้อวานลูกพาไปหาหมอ โอ๊ย บังเอิญหมอก็เลยส่งให้ไปหาหมอกระดูกและข้อ
เติมมีเงินร้อยหนึ่งบ่
ฮะ แม่มีอยู่ เดี๋ยวแม่ไปเอาเงิน
นี่เราสแกนก็ได้
นะที่แกนก็ได้
เนี่ยเราสแกนเราสแกนนะ
ติ
เออ
เออ
พร้อมเพย์อย่างดี
เก่งแท้ว่ะ
นี่สแกนออกมา
ทันสมัยขนาดเลยเลาน่ะ
เอ อบ่ธรรมดาเดะ
แต่ว่ายอมใจว่าเป็นหยังบ่ขี้คร้านก็ไกลเติบอยู่ลูกกันทรแหม แม่นมึงสิกล้าขี่บ่อยบ่ รถบ่หลายเลยเนาะ เจ้าว่าบ่ แต่ว่าก็นี่ก็สิหลายมีนักศึกษาหวา
หลายอยู่ส่วน
เออ หลายอยู่ค่ะ เพราะว่ามัน
ช่วงปีใหม่น่ะ
เมืองนักศึกษาแล้ว
ข้ามถนนยากพุ่นล่ะ
อ
ที่บ้านผืมยังไปข้ามถนน
ม แต่เก่าง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับข้ามถนนไปซื้อของทุกวัน
เออ
ว้ายบ่อยากข้ามเลย โอ้โห
ปลาหมึกนี่ซื้อมาจากไสจ้ะ
ที่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นบ่
ครับ
คือแต่ละเที่ยวนี่หมดเงินเป็นพันบ่คะ
เบิดเลยครับ
เออทุนเดะต้อง
อืม
อันนั้นเดะ
อืม
เอามาขาย
เก่งอยู่อะ
อ๋อ มันก็สิเป็นโลโลมาเป็นเกรดเป็นรุ่นปลาหมึก
ตาเอา เอาเงินนำแม่บ่ก่อนนี่
มีบ่ร้อยหนึ่ง
มีอยู่
แอมีแบงก์พันเดะ เงินร้อยแบบบ่มีเดะ ตุ๊กไปหลอยเบิ่งแล้ว
ติ
เออ แล้วตุ๊กสแกนให้เลาก็ได้
อาจจะแม่นพ่อให้สมหวัง
แม่น หมดแล้ว
เออ
เหลียวเบิ่งอยู่บ่เห็น
ให้ไม่ดับ
แม่น
ซื้อข้าวโพดแม่ดับร้อยหนึ่ง
อืม
ให้ค่าสมหวัง
อ๋อ เลาเฮ็ดจั่งซี้
อืม เตาถ่าน เตานี่บ่ทันได้เปลี่ยนจักเทื่อดอกเนาะนี่เนาะ
ครับ
เตาค้ำเตาคูนน่ะตุก อือ มันหาได้แล้วล่ะ ก็เลยมันต่างออกมาท่องเที่ยว
นอนอยู่แต่ไปยังปวดอยู่
มาจั่งซี้ก็ได้ออกกำลังกายเนาะ ได้พ้อผู้คนเนาะ เออ
เป็นชีวิตอีกอย่างหนึ่ง หาบ่ได้คือเราเดะล่ะล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าจากนี่ก็บ้านดอนยูง ก็บ้านดอนยูงแล้วก็ไปหั้นก็บ่ไกลไสดอกหวา อืม ทางถนนดี พอพักยืน
เรียบร้อย อ๋อ
เพราะว่า